คนที่มีความรู้มากๆนะครับก็มักจะสร้างกำแพงขึ้นมา แล้วก็อยู่ในภายในกำแพงนั้น แล้วก็มองเห็น แต่ก้อนอิฐ ที่เราสร้างขึ้นมา กลิ่นของความคิด ก็จะถูกจำกัด อยู่ตรงนั้น กลิ่นของความคิดก็เหมือนกับกลิ่นของห้องน้ำนะครับ เมื่อเราเข้าไปห้องน้ำครั้งแรก มันก็จะมีกลิ่นเหม็น เมื่อเราอยู่ในห้องน้ำนานๆ เราก็จะไม่ได้กลิ่น เมื่อเราออกมาจากห้องน้ำและกลับเข้าไปในห้องน้ำใหม่ เราก็จะได้รับกลิ่นเหม็นใหม่ นั่นกลิ่นของความคิดก็เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเราอย่าไปมัวแต่อยู่ในกำแพงครับเราต้องออกมาสู่โลกภายนอกบ้าง เพื่อเราจะได้รับรู้เรื่องราวใหม่ๆ นะครับ ครูนะครับครูบางคนนะครับ ก็มักจะซ่อน ความโง่ อยู่ในใจ นักสังคมสงเคราะห์บางคนนะครับ ก็มักจะซ่อนความเห็นแก่ตัว อยู่ไว้ในใจ โจร ก็มักจะซ่อนความกลัว อยู่ไว้ในใจ ทุกคนนะครับมีความชั่วทั้งสิ้น จะชั่วมากชั่วน้อย มันอยู่ที่อะไรครับ ผมจะยกตัวอย่างว่าความชั่วนั้นเป็นแผ่นกระดาษ แผ่นกระดาษ A4 มีความชั่วอยู่ เรามีความชั่วอะไรบ้าง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วอารมณ์ ความรู้สึก ที่เราควบคุมความชั่วนะครับก็เปรียบเสมือนก้อนหินครับ ก้อนหินหรือที่ทับกระดาษ เราความชั่วคือกระดาษ A4 มาวางไว้บนโต๊ะ แล้วเราก็ก้อนเอาที่ทับกระดาษมาวางทับ เพื่อปิดบังความชั่ว ความชั่วที่เรามีก็ไม่ได้ออกมาเพ่นพ่านภายนอก แต่เมื่อมีลมพัดมา บางที กระดาษก็จะปลิวออกจากที่ทับกระดาษ ก็แสดงว่าจิตใจเราไม่มั่นคง หรือบางครั้งมีพายุมา ที่ทับกระดาษมันก็จะหล่น ไปจากโต๊ะ กระดาษก็จะปลิวความชั่วก็จะออกมา เพราะฉะนั้น คนจะดีจะเลวมันอยู่ที่ ใครจะมีก้อนหิน ที่ทับกระดาษที่ใหญ่ ที่หนักกว่ากัน นะครับ สิ่งที่ผมอยากจะบอกนะครับก็คือว่า ทุกคนนะครับ มีความดี มีความเลวด้วยกันทั้งสิ้นเราอย่าเพิ่งไปตัดสินใคร เพียงแค่เห็นครั้งแรก เพียงแค่ได้รับรู้ได้รู้จัก ครั้งแรก เห็นดูดีมีชาติตระกูลแต่งตัวดีพูดจาไพเราะเพราะพริ้ง เราก็อย่าเพิ่งไปเชื่อว่าเขาเป็นคนดี ระวัง ไว้ก่อน